บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสพระคาวาหังสัมมาสัมพุธโธวิชาจรณสัมปันโนสุปตโตโลกาวิทูลอนุตโรปุริสธรรมาสราธีสัทธาเทวุเทวมนุษสานังพุโตภระควาตีบทที่สิบธรรมานุสติพระควโตวสวากขาโตพระควาตาธโม,มสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปะนะยโกปัจัตตัง เวทิตตพโพวิยูหีติบทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยายยปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจติปนุพระควโตสาวกสังโฆญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตาปุริสาบุคลลา อสาภควโตสาวกสังโคอาหูไนยโยปาหูไนยโยทักขีนยโยอันชลีกะระนิโยอนุตาราังมุญญาเขตตังโลกาสาติบทที่สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธะร,รัตนังโอสถังอุตตะมังวรังหิตังเทวะมนุสาสนังพุทธเตชนะโสินานณ สันตุปัทวาสพเพท,ทุกขาวูปะสะเมตุเตสักกตวาธรรมะระตะนังโอสะถังอุตามังวรังปาริธาหูปะสะมะนังธรรมเตเชนะโสทินาสนันตุปัทวาสพเพพัทยา พระยาวูปพะ,ะเมนตุเตสักกตวาสังฆระตะนังโอสถังอุตะมังวะรังอาหุยในยังปาหุในยังสังฆเตชนะนโสินานัตสันตุปัตวาสัพเทโรคาวูปะ sa me te